สวัสดีครับพี่ๆพบกับข้าวตอก Channel นะจ๊ะวันนี้เราจะอาบน้ำข้าวตอกนะพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาบน้ำให้ข้าวตอกเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะทุลักทุเลแค่ไหนนะพี่ๆเพราะข้าวตอกน้องตัวใหญ่แล้วก็แรงแรงหลายมากเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามื้อนี้ได้ฤกษ์ยามงามดี ที่จะอาบน้ำมาข้าวตอกนะพี่ๆเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามันจะเป็นยังไงไปเลยครับเลย ตอนนั้นยัน มาตากล่องเลยมาเถอะ
พี่ๆดูสภาพ ตอกหมดสภาพ หมดแรง บอกว่า ปล่อยให้เล่นกันวันนี้จะได้อาบน้ำข้าวตอกได้ง่ายๆและก็ง่ายจริงๆจะประมาณนี้พี่ๆแต่ถ้าวันไหนไม่ได้เล่นเหนื่อยก็จะโอ้โหดีดมาก
ใช่ ถ้าหมดแรงก็จะอาบง่าย
ตอนนี้ป้าป๋าก็อาบให้ ดูสภาพข้าวตอก
เดี๋ยวเรารอ แชมพูของแม่ต้มก่อนนะพี่ๆตอนนี้เราใช้ตัวนี้กรอ เดี๋ยวเรารอแชมพูแม่ต้มก่อน อันนี้ของ iPad นะพี่ๆคือลดขนร่วง
ดูสภาพข้าวตอกนะ เอ้ย ป้าป๋าไม่ไหวแล้ว ป้าป๋าตอกไม่ไหว อาบทีก็แชมพูแทบหมดขวด
ใช่ ลุกแล้ว ลุกมาฝั่งนี้สิ ตัวมันหนักมากนะพี่ๆจริงๆเราจะล็อกข้อตอกไว้แหละในการอาบน้ำแต่ว่าวันนี้น่าจะเหนื่อย ก็เลยอาบง่าย
หมดสภาพแข้งขาอ่อนล้า หมดแรงอ่อนล้า
ดีมากครับดีมากทำเก่งมากครับเก่งมาก เก่งครับ
ตอกขนหายไปไหนตอก ทำไมตอกหน้าตาแบบนี้ ต
เอา
อกขนหายไปไหนลูก
ราดน้ำให้หน่อย
ตอกขนหายไปไหนลูก ตอกขนหายไปไหนลาดค่ะลาดนะคะ อาบทั้ง
ราดหมา ราดถุงสัก
อ้าว นึกว่าอาบให้คนด้วยนึกว่าคนจะอาบด้วย
ราดหมาราดหมาราดหัวนะราดหัว หัวเนี่ยหัว หัวหมา
<laughs>
ว่าแม่ราดดักหมา ดักหมาพี่แม่ อาบน้ำที่ไรทั้งคนทั้งหมามันต้องไม่เปียกเลย
อาบนั่นแหละ
อาบฉีดเลย
ป๊าป๊าก็ตัวเหม็นอาบป๊าป๊าด้วยเลยพร้อมเลย
อาบพร้อมกัน ห้ามเขาตา
ป๊าป๊า ป๊าป๊าก็ป๊าป๊าก็ตัวเหม็นด้วยอาบป๊าป๊าด้วยกันละกันนะตอกเนาะ เอออาบป๊าป๊าด้วยเออ เออ
โอ้ยอาบทำไมก็พอละ